ห้า ประเภทประตูยอดนิยม ประเภทที่หนึ่ง ประตูบานเปิด ประตูบานเปิดผลิตจากวัสดุหลากหลาย ได้แก่ ไม้จริง ไม้เทียม อลูมิเนียม สแตนเลส และเหล็ก คุณลักษณะที่น่าสนใจของประตูบานเปิด ประตูบานเปิดเป็นประตูที่ได้รับความนิยมในทุกสังคม เนื่องจากการเปิดปิดประตูด้วยวิธีการผลักหรือดึงนั้น เป็นเซ้นส์ในการเข้าออกของมนุษย์ ประตูบานเปิดแบ่งเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง ประตูบานเปิดเดี่ยว มีบานประตูจำนวนหนึ่งบาน สอง ประตูบานเปิดคู่ มีบานประตูจำนวนสองบาน การใช้งานประตูบานเปิดเดี่ยวหรือเปิดคู่ ขึ้นอยู่กับขนาดและจำนวนของคน วัตถุ สิ่งของที่เข้าออกของแต่ละประเภท และประเภทอาคาร ประเภทที่สองนะคะ ประตูบานสวิง กรอบของประตูบานสวิงส่วนใหญ่ผลิตจากอลูมิเนียมหรือสแตนเลส คุณสมบัติที่น่าสนใจของประตูบานสวิง บริเวณกรอบบานประตูสวิงจะมีอุปกรณ์สวิงยึดกับพื้นด้านล่างและวงกบประตู ทำให้สามารถเปิดผลักได้ทั้งสองทาง ตัวของบานสวิงส่วนใหญ่ถูกแบ่งเป็นสองบาน จึงทำให้ประหยัดระยะเวลาเปิดเมื่อผลักเข้าออกมากกว่าประตูบานเปิดเดี่ยว ประเภทที่สาม ประตูบานเฟี้ยม กรอบประตูบานเฟี้ยมผลิตจากวัสดุหลากหลาย ได้แก่ ไม้จริง ไม้เทียม อลูมิเนียม สแตนเลส และเหล็ก บางประตูบางรูปแบบใช้กระจก บางรูปแบบใช้วัสดุเดียวกับกรอบประตู คุณสมบัติที่น่าสนใจของประตูบานเฟี้ยม ประตูบานเฟี้ยมคือประตูที่ประกอบด้วยบานประตูหลายบานมาต่อกันด้วยบานพับ มีลักษณะการเปิดปิดแบบทบสลับกัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อันมีเสน่ห์ของประตูบานเฟี้ยม ประเภทที่สี่นะคะ ประตูบานหมุน กรอบของประตูบานหมุนส่วนใหญ่ผลิตจากวัสดุหลากหลาย ได้แก่ อลูมิเนียม สแตนเลส และเหล็ก ตัวบานของประตูบานหมุนส่วนใหญ่จะใช้กระจกหรือเหล็กเส้นออกแบบลวดลายได้หลากหลายรูปแบบ คุณสมบัติที่น่าสนใจของประตูบานหมุน ประตูบานหมุนคือประตูที่ติดตั้งจุดหมุนไว้ตรงกลาง และติดตั้งโช้คอัพแบบฝังพื้น แบบตั้งค้าง เก้าสิบ องศา แต่หมุนรอบได้ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อสะดวกต่อการใช้งาน ประตูบานหมุนนิยมติดตั้งกันหลายบาน หากต้องการใช้บานประตูเพียงบานเดียว ควรกำหนดระยะเปิดให้สามารถผ่านเข้าออกได้สะดวก ซึ่งต้องมีการคำนวณระยะระหว่างจุดหมุนและหน้าบานให้สมดุลกัน และประตูประเภทสุดท้ายนะคะ ประตูบานเลื่อน กรอบประตูบานเลื่อนผลิตจากวัสดุอันหลากหลายได้แก่ ไม้จริง ไม้เทียม อลูมิเนียม สแตนเลส และเหล็ก บานประตูส่วนใหญ่ผลิตจากกระจก คุณสมบัติที่น่าสนใจของประตูบานเลื่อนก็คือ ประตูที่เปิดปิดด้วยการเลื่อนออกด้านข้าง ส่วนประกอบอันสำคัญของประตูบานเลื่อนคือรางเลื่อน ซึ่งมีทั้งแบบรางเลื่อนแบบบน และรางเลื่อนแบบล่าง